เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย หน่อยช่วยหน่อย
โดนเด้าโดนเด้า
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ช่วยหน่อยโอ้ย
ตายยังไปไหนแล้ววะ
โดนเด้าหัว
ตายแล้ว
ไม่หยุดเลย ไอ้ตั้มโดนเด้าหัว <laughs>
มีพวกปะ
ไม่มีอยู่ข้างล่างหมอมีอยู่ หมออยู่ข้างล่างอ่ะไตเติ้ล
หาหมอมีพวกไหม
เฮ้ยระวังพึ่งระวังพึ่ง
มีพวกไหมดีมาก
โดนพึ่งต่อยตายไปแล้วมั้ง
ยัง
อย่าตายได้ไอ้เหี้ยโดนหมอ
เอ้ยมันมาสามตัว
เฮ้ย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 เร็ว
<laughs> สามตัวก็เฮียแล้ว
ตายห่าหมดยังวะทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยหมอ
หมอวิ่งดิหมอวิ่งวิ่ง
หมอ หมอ
ไอ้เหี้ยพึ่งกัดกู
แป๊บไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมา
<laughs>
โอ้โหมันต่อยแป๊บเดียวตัวแดงเลย
แม่งก่อนแต่กูถือเสียมแล้วดาวได้กูลืมไปต้องถือเสียมว่าดาวได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยในนี้มีอะไรไข่อะ
ปิวปิว
ไม่ใช่เนี่ย
ไข่ อ๋อที่ตีไข่
อ๋อที่ไอ้นี่ไข่ที่ตีไข่
เอาเลยป่ะล่ะหมอ
ทำไมเจอแล้วมันฮิวง่ายจังวะ
เอาเลยไหม
เว้ยยังสำรวจไม่ทั่วเลยไม่เอาเงินไง
เฮ้ยใครเขาเอาเงินทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ได้ค่าโอที
ซ้ายผ่านตลอด ชิดเกิน ซ้ายผ่านตลอดชิดซ้ายผ่านตลอด ซ้ายผ่านตลอด
เสียงใครไอ้ตั้มอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยแล้วแก้วมาอยู่ตรงประตูไอ้เหี้ยเก็บไง
นะ ไปทำอะไรที่ไหนยังไงวะ
ไอ้เหี้ยเก็บไงวะเนี่ย ไอ้ตั้มไอ้สัตว์ โอ้ยเสือไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่อยากไปต่อแล้วตัวผมหนักมาก
ตั้มอยู่ไหนมาตรงนู้นเหรอ
เป็นไงวิทยุมา
เนี่ยตั้ม
ทางกลับอยู่ไหน
เก็บไงวะ
เก็บไม่ได้
<laughs>
ฮัลโหล
เฮ้ยเก็บได้แล้ว
มีวิทยุเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีก็หัดเปิดบ้างไอ้เหี้ย
เลยทางกลับ ตรงยาวเลย ตรงไปเอาว่าขวา
วิ่งไม่ได้หนัก
เฮ้ยตั้มไอ้ตั้ม
อะไร
ฮับฮับ
เอ๊ะรู้เรื่อง
มันวิ่งชน
ใครเล่นประตูวะ
เจอทัมเปอร์ พูดมาไม่ได้ ทำคุยอะไรวะ
กลับบ้านแล้ว เฮ้ย 4:30แล้ว อ้าว ทำไมมันนิ่งกันวะ ทำไมมันนิ่งกันเลยมาขายอาบขายเยื่อน
ไม่ติดอ้าอย่าไม่ติด คุณโยเอาบันไดไปเก็บก่อนเอาบันไดไปเก็บก่อนเดี๋ยวกลับไม่ทัน
เหลือแต่เต้นไอ้เหี้ย โอ้ what the fuck โอ้โอ้ เหี้ยอะไรวะน่ะ ไอ้ ไอ้
ไป
ไอ้ ไอ้เหี้ยเข้ามาแดกในยานเลยเหรอ ไอ้โดนนกแดกกันหมด
ทำไมมันตีเราวะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันตีเราวะ
ตายหมดยาเลยโดนหักหมดเลยเงิน1,000 บาท
เรียบร้อย โดนนกเด้า
ทำไมไม่ปิดประตูคุณโยทำไมไม่ปิดประตู
ก็มึงจะเข้ามาไอ้เหี้ย
เอาชีวิตรอดก่อนอย่าห่วงชีวิตคนอื่นก็บอกอยู่กฎของ ซีนี่
เงิน1,000 บาท
เดี๋ยวโอ้ยหายไป600 เลย
ไอ้เหี้ยกูกำลังเดินกลับยานได้ยินเสียงหาไม่รู้มันเข้าจากข้างหลังกู ไม่ทันหันกลับไปมองเลย
กูถือเสียมแรกสัตว์ยึดไม่เอาดีวะ
ไอ้เติ้ลจะโดนหุ่นกันดั้มเหรอวะ
เออเกือบมันไม่รู้มันมีเสียงเด็กร้องด้วยอ่ะไม่เข้าใจความหมายมันวะ
เฮ้ยได้เสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ทางซ้ายทางซ้ายเติ้ลไปไหนแล้ววะ
นั่นแหละสิ คองแข้งคองแข้งอยู่
โอเค ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างบนข้างบน อะไรอะ
ดักแบบเดินผ่านแล้วติดแน่เลยใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยพอเข้าใกล้มันเหมือนมีเสียงว่ะ เออว่ะเข้าใกล้แล้วมันมีเสียงต้องมีคนปิดเลยดิ
อะไรอ่ะ เนี่ยมันมีปี๊บมันมีเซ็นเซอร์อยู่
อะไร
ไปตั้มอ่ะ
อยากรู้ว่าข้างบนนู่นไง
เราก็ไปทางอื่นดิ
จ้างแม่งไอ้เหี้ยเข้าไปดึงวิญญาณออกแล้วกัน
เอ๊ะ เสียงอะไรวะ
มีอีกแล้วเหรอ
อยู่ตรงกลาง
โอ้ถ้าเดินไม่มองบนหัว นี่ก็คือสู่ขิตได้เลยนะ
คนไอ้เหี้ยเห็นแต่ตาไอ้สัตว์นึกว่าแบคเคน
มองทั้งใต้ตีนต้องมองทั้งบนหัว
นี่
อะไร
ขาดกี่
ใจ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
หินอ่ะ ไม่ใช่อะไรวะ
ใช่ปะ
ท่อ
ไม่มีใครโอเคไข่ลุกด้วยว่ะ
เหี้ยอะไรวะ
ป่าเอ้ย
เรียกทางออกหนีไฟโอเค เครื่องคิดตังค์คุณโย
อะไร
กลับไปเลย เรื่องประตู
ชิบหายแล้วกูหลงทาง
นะอะไรนี่ไงทั้งออก เฮ้ยเครื่องคิดเงินนี่หว่า
เหี้ย
ได้ไงก็บอกอยู่มีเครื่องคิดตังค์
โอ้ยเฮีย110
เก็บไม่ได้อะ
ไปกลับบ้าน เฮีย110หนัก110ไอ้นกเฮียมาแล้ว โอ้โหนกเท่าไหร่วะ5ตัว
สะพานตรงนี้ก็ขาด
ไม่ถ้าตัวเบาสะพานขาดมันโดดข้ามได้นะ
ตัวหนักเลย
เอ้ยนก เติ้ลตีมัน
ไม่ได้ขนของอะไรกลับมาเลย
อ่า อ่า
เยอะอย่างเงี้ย
อ่า
เติ้ลเติ้ล
อ่า อ่า
ตรงกลางไอ้เหี้ยระวังตรงกลางประมาณ5ตัว
พ่อมึงอะเออ เป็นตัวอะไรเหมือนตัวใหญ่วิ่งเลย ไททัน รีบกลับรีบกลับรีบกลับ มีรังผึ้งด้วย140 บาทเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจะไปเอาแป๊บนึงนะ
ทิ้งของทิ้งของเดี๋ยวกูถือเดี๋ยวกูยกไปให้
ขอทิ้งของข้างในยานได้หรอ
เอ้ยแต่ตันเกิด
ไม่รู้ลองดูก่อนยังไม่ได้ลองเลย
อ่ะลองดู อ่ะ
แต่ท่านเกิดแถวหน้าทางเข้าอ่ะ
ฝากด้วยเดี๋ยวฉันเก็บไข่ไว้ก่อนแล้วกัน
เหี้ยตัวนาค
ไปอยู่ไหนแล้ว ได้ไหมหลัง
เฮ้ยพึ่งมันจะมีกลมๆมนๆด้วยเหรอ เนี่ยโฉบ โฉบ โฉบโฉบ
เหี้ยหมามาหมามา มึงมาเร็วๆดิเหี้ยจะได้เอายานขึ้น
กลัวอะไรสัตว์กลัวอะไรสัตว์
ป่าไม่โดน
ฉันโยนไข่ทิ้งไปแล้วอ่ะฉันโยนไข่ทิ้งไปแล้วอ่ะ
ปิดประตู ประตูก็ใส่แม่งเลย
ป่าไข่ไม่โดน
เอายานขึ้นเร็วหมามาหมามาเมื่อกี้มีหมา เงียบตัวเงียบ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  มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาเย็ดแม่มันอยู่ปลาไม่โดนเดี๋ยวไม่รู้แรงปลาเนี่ยดังแป๊ะ
ไงครับหน่วยทดสอบกับดัก
แม่ง
ถ้ามึงไม่ได้มองข้างบนเลย
ไอ้เฮียมองจากล่าง
ตายห่าดิ
ไม่เวลา
โดนตัวอะไรฆ่า
เดินเข้าใกล้มันจะมีเสียงไว้กับดักอ่ะ
โดนปุ้งไงแล้ว
อ๋อโดนกับดัก
มันวิ่งไงล่ะไอ้เหี้ย
มันเป็นหุ่นเหรอ
หุ่นไม่มีอยู่แล้วดาบนี้ก็ไม่มีไม่วิ่งมาจากไหนไม่รู้
ไอ้บ้านนั้นเรายังไม่เคยเปิดกุญแจเข้าไปเลยนี่หว่า
หายเลย
มันเหมือนให้หาเบาะแสป่ะเพื่อเปิดดันใหม่ในห้องนั้นก็น่าจะมีมั้งมันมีเห็นว่ามีตัวเลขอยู่นะ
เปิดแล้วกัน
<laughs> Yeah, boy.
กุญแจเปล่า
ไม่มี
อะไรกุญแจ เฮียกุญแจเนี่ยกุญแจ
แจกบรรยานก็มี
ปลาพลาสติกด้วย
เอามาแจกบรรยานมีไปเอามา
ห้องฟิลนี่ใช่ป่ะ
ใช่น่าใช่
โอ้ล็อก
<laughs> เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยคอตกสะพาน สะพานไม่ได้มาตรฐานนะตั้ม
ไปแล้ว
แจกไปยังคุณโย
ไอ้ตั้มมันเอาไปแล้วมั้ง พยานมีปะล่ะ
ไม่มีแล้วมีอยู่อันเดียวเนี่ย
ไอ้ตั้มมันหยิบไปแล้ว
ไม่ตกใจเหี้ย
ไอ้ข้างในมีของแค่อันเดียวมันดักถอนไฟแล้วดิ มันถอนไฟออกแล้วดิเฮีย
มันกำลังหาทางมันโดดข้ามตรงนี้ได้นี่ นี่ save เลยแหละ
เติ้ล
ไอ้สัตว์มาดิ
เฮ้ยมาจากไหนอะ
กันฟาดคุณโยช่วยกันฟาด คุณโยคุณโย
เฮียเกิดไม่ทัน
อยู่ข้างล่างอะต้องโดดข้ามวะ โดดข้ามต้องโดดข้าม ตายโดนหมาโดนไอ้เหี้ยหมานี่กัด
ไม่ต้องโดดก็ได้นี่หว่า
ไม่ได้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 ยาลงไปมันต้องผ่านไททันไททันอยู่ข้างล่างเรา
เอ้ยกำลังสู้กับนกมัน
แกเด็กคุณโย ปัญหาแล้วมันเยอะเกินไปกลับบ้าน ไปหาแล้ว
ตายแห่วโดนหนอนดูน
กูก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงหนอนหนอนมันแดก
ว่าหนอนแตกไข่
นี่
ใคร
แม่ง กูกำลังเดินไปดูเลยว่าเอ๊ะใครวะทำไมมันไม่มีชื่อวะแม่งหันมากัดกูเฉยเลย
พวกเราจบสิ้นแล้วล่ะ
เขาบอกจะทำไมอ๋อ800เหี้ยอะไรวะไม่พอต้องเอาไปเอายาลงพอ
แต่ไม่เชื่อคำพูดฉันกันแหละก็บอกว่าเราจบสิ้นแล้วก็จบสิ้นแล้วดิ
ไม่ใช่ของน้อยจังวะไอสัตว์ <laughs> ขายขาย อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันขายก่อนไอ้ตั้ม
สั่งไม่พอแล้วเอาเลยตั้มเอาเลย
ไอหุ่นหิ้วไอหุ่นยนต์ตัวนี้แม่ง
<laughs>
หมดแล้วตั้มหมดแล้ว
สั่งไม่พออย่างนั้นเหรอ <laughs> ศึก ราชาแห่งหัว
ไอ้พวกหายไปไหนวะ
หัวหายไปไหนเราตีกันอยู่นี่ไง
เก่งวะเหรอเก่งวะเหรอตั้มเก่งวะเหรอเก่งวะเหรอ เก่งวะเหรอเก่งวะเหรอเก่งมากเหรอมึงเก่งกว่าคิดว่าจะเก่งกว่ากูเหรอไอ้สัตว์
<laughs>
กูนักแชมป์ ดีเกมไอ้สัตว์
แชมพู
หมอปิดประตู
แชมพูสองสมัย
หมอ เปิดประตู ถวายเลือดเนื้อ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ถวาย เอาขายตัวให้ CEO เดี๋ยวนี้ ขึ้นมาหมอ หมอขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
หมอยังไม่ไหล ขายตัว
มันก็โดนวะไม่หยุด
ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
หมอแม่งรู้มากว่ะ
เอาปิดประตูตีแมว <laughs> ปิดประตูตีแมวโดนปิดประตูตีแมวว่ะ
ขายตัวหมอ เราต้องรอด
เอ้ยขายตัวเองด้วยไอ้เต้น เดี๋ยวทำผิดพลาดแล้วต้องขายตัวเองด้วย
ได้10 บาท <laughs> ตังค์ไม่พอไอ้เหี้ย
บอกแล้วตังค์ไม่พอมึงเถียงรองผู้จัดการตั้มมาเฮีย
เต้น ทำไมมึงไม่ขายตัวเองด้วยมึงขายแต่เพื่อน
อะไร ขายแต่เพื่อนจะทำเอาแต่เงินไอ้เหี้ย
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
โดนไล่ออก
โดนไล่ออก
Welcome to our disciplinary process.
โดนไล่ออก ไอ้เหี้ยโดนไล่ออกอีกแล้ว